ปล่อยให้ลูกปูเกิดเนี่ยมันรอดแค่1-2%เองนะครับ การที่เรามาอนุบาลแล้วก็มาปล่อยเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นวัฏจักรของเขาอยู่แล้วที่เขามีนะครับมาตลอด ถ้าเราให้เขาเกิดได้ 100%เนี่ยเราอาจจะไม่มีหาดเล่นน้ำไปที่หาดของเรานะครับ แล้วก็พวกผมจะตักใส่กระป๋องเล็กๆให้นะครับ ท่านสามารถที่จะหยิบกระป๋องเนี้ยนะครับ แล้วก็เทที่
มาจากไหนเหรอคะ
พี่มาจากระยองค่ะ <laughs> ใช่
อ๋อมาไกลเลยวันหยุดเหรอคะ
ใช่ค่ะเด็กๆปิดเทอม
แล้วเคยมาที่หัวหินบ้างไหมคะ
มาค่ะมาทุกปีมาปีละ2ครั้งเพราะชอบทะเลที่นี่ค่ะ
อ๋อ แล้วเคยมาร่วมกิจกรรมนี้ไหมคะ
มาค่ะมาเมื่อวานก็พาเด็กๆมา
คิดว่ากิจกรรมนี้ดีไหมคะ
ด้วย ดีค่ะก็เป็นการเหมือนกับอนุรักษ์ สัตว์น้ำทะเลเนาะเออให้แบบ มีเพิ่มจำนวนปริมาณมากขึ้น <chuckles> แล้ว พี่ว่าดีค่ะแล้วก็ เหมือนเป็นการ เนี่ยค่ะสืบสานแบบให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรม
อ๋อ
แล้วก็ให้ จะได้มีสัตว์น้ำให
เพิ่ม้ขึ้น
ลูกหลานเรา
ได้
ค่ะยิ่งขึ้นไป
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะประมาณนี้อันนี้พี่มาจากไหนเหรอคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
เคยมาหัวหินบ้างไหมคะ
เคยมาครั้งที่ 1 ครั้งค่ะ ครั้งที่แล้ว
แล้วเคยมากิจกรรมนี้ไหมคะหรือว่า
อัน เคยมาค่ะ นี่เป็นครั้งที่ 2 ที่มา
อ๋อพี่รู้สึกยังไงกับการร่วมกิจกรรมนี้อะ
ความรู้สึกที่นี่ก็คือว่า รู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็ได้ใช้เวลากับที่บ้านกับครอบครัวมากขึ้นในการปล่อยกิจกรรม แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ได้กลับไปด้วย อืม
ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
มาจากกรุงเทพครับกรุงเทพ
น้องเคยมาที่นี่ไหม
ใช่ครับ
ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
อ่าจำไม่ได้ครับ
น้องคิดยังไงกับกิจกรรมนี้บ้าง
ก็มันได้ปล่อยสัตว์ลงทะเลครับ ก็ เหมือนได้แบบ ให้ชีวิตเขาอะไรเงี้ยครับ
น้องกิจกรรมนี้มันดีไหม
ดีครับ
มันดียังไง
มันช่วยสัตว์แล้วก็ทำให้สัตว์มันมีเผ่าพันธุ์อยู่ครับ
อ๋อ
พี่มาจากไหนเหรอคะ
ครับ จริงๆเป็นคนกรุงเทพครับแล้วก็มาช่วยคุณลุงเขา
อ๋อ
ประมาณเดือนละ1 สัปดาห์
อา
ครับ
แล้วพี่คิดเห็นกับยังไงกับกิจกรรมเนี้ยค่ะ
ก็จริงๆมันก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะเราก็ได้อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ทะเลที่นี่ด้วยแล้วก็ผมมาเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีมาปล่อยกันแล้วก็พอเห็น มานั่งอยู่ตรงศาลาแปดเหลี่ยมเนี่ยแหละครับ แล้วก็พอเห็นคุณลุงเขามาก็เลยเริ่มมาปล่อย พอมาปล่อยเสร็จก็เห็นว่ามันก็เป็นโครงการที่ดี คุณลุงเขาก็ไม่ได้เก็บเงินไม่ได้อะไรเราก็เลยเริ่มมาช่วยเขา มาช่วยเขาก็สนุกดีครับครับ
แล้วพี่จะเชิญชวนคนที่มาเข้าร่วมยังไง
ก็จริงๆแล้วธนาคารปูม้าเขาตะเกียบเนี่ยมี Facebook Page อยู่นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้หรือว่าจริง ๆ แล้วจุดปล่อยปูตรงนี้เนี่ยเรามีกันทุกวันนะครับ9โมงเช้าที่นี่นะครับ ก็จะหยุดเฉพาะวันที่คุณลุงมีนัดพบแพทย์เท่านั้นนะครับ นอกนั้นสามารถมาได้ทุกวันไม่มีวันหยุด ครับผมเชิญนะครับ เชิญทุกท่าน
ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ